ฟ้อนม่านมงคล เป็นการฟ้อนประกอบการแสดงละครพันทาง เรื่องราชาธิราช ตอนสมิงพระรามอาสา เนื้อเรื่องกล่าวถึงการอวยพรในพิธีอภิเษกสมรส สมิงพระรามและพระราชธิดาพระเจ้าอังวะ ผู้แต่งบทร้องและทำนองคือ อาจารย์มนตรี ตราโมท
ปวงข้าเจ้า เหล่าลาดนาตกร ขอฝ่ายฟ้อนระบำบัน ด้วยหันษา สมบัติองค์ อุปราช ราชธิดา ในมหาพิธี พิธีชัย ด้วยเดชะ บารมีบริสุทธิ์ อันไพบูลย์พูนพิพัฒน์ นิรันติสาย จึงอุบัติ อุปราช ชาติชาติชาย อรไทยพระธิดา สีธานี คุณพระพุทธเจ้า จงมาปกเกล้าแก่สี พระธรรม เลิศล้ำทาตรี พระสงฆ์ทรงสิงห์วิสุทธิยานขอโปรดพระประสาทอุปราธิบดี พระราชบุตรีวรนาถนงคราน สองสมสุขเสีย รื่นฤดีสำราญ ระรื่นชื่นบาน วรกายสกลพวกเราภาราไม่กล้าผจญ ต่างวันตันตอน เกรงพระบารมี ประสงค์สิ่งใด สำเร็จได้ดังดี สถิตเด่นเป็นสี อ้างว่านักรา